สุดว้าวมาก เส้นด้าย สอดอ Style เปิดรายได้หลักล้าน ทำคลิป Reels 28 วัน สุดว้าวมาก เส้นด้ายเจ้าของเพจสอดอ Style เปิดรายได้ทำคลิป Reels 28 วันหลักล้าน ชาวเน็ตเห็นต่างแซวให้เปิดคอร์สสอน บอกได้คำเดียวว่ามาแรงจริงๆ สำหรับ Facebook Reels ฟีเจอร์จากทาง Facebook เปิดให้ใช้บริการตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่เพิ่งมาฮิตกันในตอนนี้ หลังมีหลายคนลงคลิปแล้วได้เงินจาก Reels โดยคลิปจาก Reels Facebook สามารถสร้างรายได้ให้กับเหล่าครีเอเตอร์ผ่านระบบ Reels Pay แต่จะต้องมีเงื่อนไข คือมียอดผู้เข้าชมคลิปวิดีโออย่างน้อย 1,000 ครั้งภายในช่วง 30 วันใน Facebook Reels ทั้งนี้เส้นด้ายเจ้าของสอดอ Style หรือพิมรดาแววไทยสงฆ์เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาเปิดเผยรายได้จากทาง Facebook Reels หลังเธอลงคลิปมา 28 วัน โดยเธอระบุว่ารายได้ 28 วันจากคลิปแค่ 70,435 US คูณ 36 บาท เท่ากับ 2,532,400 บาท ไม่ต้องขายของกันแล้ว ต้องเปิดคอร์สสอนเหมือนคนได้ 10,000 เหรียญ แตกไหม แต่นี่ 70,435 US ยังไงดีล่ะ นอกจากนี้เธอยังแนะนำวิธีการทำคลิป Facebook Reels ให้กับชาวเน็ตที่เข้ามาถามเธอว่าทำยังไงให้คลิปปัง จนคนดูเยอะเป็นไวรัลว่ากฎของการทำ Reels ง่ายๆ คือเปิดบริษัทผูกบัญชีบริษัทสำหรับคนที่ทำได้เยอะ แต่ถ้าไม่เยอะไม่ถึงเดือนละ 100,000 บาท ไม่เป็นไร บัญชีส่วนตัวได้ ต้องสร้างรายได้ให้เกิน 100 เหรียญ ถ้าทำไม่ถึงมันไม่ให้เงิน ที่ได้ยิบย่อยก็จะถูกตัดไปเฉยๆเสียทิ้ง ทำ Reels สั้นๆ ไม่ต้องเอฟเฟกต์เยอะ ไม่จำเป็นอย่าใส่เพลง อย่าเอาคลิปที่มีลายน้ำมาลง คอนเทนต์ต้องมีแก่นคมๆ คลิปที่คนดูวนหลายรอบจะได้เงินดี ยอดวิวมีผลต่อยอดเงิน ถ้ามึงดังทุกอย่างมันก็ดัง แค่เพิ่งเริ่ม แค่ต้องหาคาแรคเตอร์ตัวเองให้เจอ จบ รวย งานนี้ชาวเน็ตที่เข้ามาเห็นต่าง เอาเธอเป็นแบบอย่าง พร้อมกับแซวให้เปิดคอร์สสอนทำคลิป Facebook Reels กันอย่างจริงจัง